สวีดัสสวัสดี กับชาว YouTube INKKUNG Channel แล้วที่ติดตามแล้วคนที่ติดตามเนี่ยก็ไม่ต้อง ซีเรียสมากนะเพราะผมไม่ได้เครียดหรือว่าพาเล่นเกมมาให้แบบว่าปั่นป่วนหัวที่แบบตอบคำถาม วันนี้ก็จะมา เปิดรวบรวมการมันเทศกัน เออผมห้า มีอะไรอีกวเนี่ย ได้มาพันห้า ไอกระเป๋าไวโอลินนี่ไม่น่าเนี่ย มีสมบัติใหม่ที่อีโวได้ก็คือ ผงฟูกับลูกตุ้มทองอ้าใช่ วันนี้มีเจ้าคุกกี้รส พุทรามานะครับก็คลิปหน้าจะมารีวิวให้ชมกัน สำหรับคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ INKKUNG Channel กันด้วยนะ ไหนใครเนี่ยบอกว่าเอ๊ะ ต้องใส่ intro สิมันไม่ว้ามันไม่แจ่ม อยากจะทำให้ครับ อ่าสำหรับใหม่ก็มา ห้าชิ้น ชิ้นแรกก็คือ ผงฟูสำหรับมือใหม่ มันมือใหม่ตรงไหน ต่อไปก็ม้าเขียว อันนี้น่ะขนมใส่ไหมน่ะบอกใครจะไปอีโวนกากมาก พุทราแสนหวานอันนี้น่าติดวิง โดยเฉพาะอันนี้นี่นี่สี่ชิ้นนะยกเว้น ซากุระไม่ สำหรับคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย